สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ภารกิจพิชิตเบบี
พิชิตเบบีคนที่สอง
สอง สำหรับคลิปนี้ค่ะแม่ๆเป็นคลิปที่ต้องบำรุงสเปิร์มของฝ่ายสามีค่ะมาเลย
บำรุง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 นะครับ
<laughs> คือหลายคนบำรุงแต่ไข่บำรุงมดลูกบำรุงแต่เฉพาะผู้หญิงแต่จะบอกเลยว่าการทำเด็กหลอดแก้วหรือการทำ
อืม
ICSI นั้นความสำเร็จอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
อยู่ที่
นี่ไงเนี่ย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 ดังไหม
อะไร ชึ่ง
เนี่ยตบมือข้างเดียว
ลองดูสองข้างไหม
ต้องตบมือสองข้างครับถึงจะดัง
อุ้ยดังมากเลยอ่ะ
ถึงจะดังนี่นะฮะ
อืมนี่นะคะตบมือข้างเดียวไม่ดังเพราะฉะนั้นต้องบำรุงสามีด้วยเพราะว่ามีงานวิจัยบอกมาเลยค่ะว่าจริงๆแล้วผู้ชายเนี่ยสาเหตุจากการที่เราท้องยากมาจากผู้ชาย
ครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โหถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย
หนักเลยค่ะ
นะครับนั่นแปลว่าวันนี้สาเหตุการท้องยากบางทีเราบำรุงผู้หญิงได้อย่างเต็มที่แล้วหาสาเหตุไม่เจอจริงๆมาจากผู้ชายนั่นเอง
อืม มาจากผู้ชายแล้วพี่เจมส์รู้ไหมผู้ชายเข้าใจว่าแบบเอ้ยการบำรุงสเปิร์มคือกินซิงค์เม็ดเดียวจบไหม
อ่ะ โอ้โห น้อยไปปะ
น้อยไปป้าจริงๆแล้วอะวิตามินกับอาหารคนละเรื่องกันนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นบางคนไปโฟกัสแต่แบบเฮ้ยซิงค์เม็ดเดียวจบไหมมันไม่ได้ครอบจักรวาลขนาดนั้นอาหารบำรุงนี่คือของจริงนี่ค่ะของพี่เจมส์เบามากค่ะ
อืม เดี๋ยวจะไล่ไปตั้งแต่เช้าเลยนะตั้งแต่ตื่นเช้ามานะครับตื่นเช้ามาว่าตั้งแต่ตื่นเช้าจนถึงกลางวันจนถึงก่อนนอนก่อนที่จะล้มตัวลงนอนเนี่ยพี่เจมส์โดนบังคับเอ้ย
<laughs> เบาๆ โอเค กินอะไร เฮ้ย
โดนเออ
สนับสนุน
สนับสนุนให้กินอะไรบ้าง
ให้กินอะไรบ้างคืออย่างนี้ต้องบอกก่อนอีกสามเดือนจะไปกระตุ้นไข่
ครับ
ความหมายคือถ้าแม่กระตุ้นไข่พ่อต้องทำอะไรจ๊ะ
พ่อก็ต้องบำรุงสเปิร์มสิ
เพื่อวันที่แม่เก็บไข่อ่ะคือวันที่พ่อเก็บสเปิร์ม
อ่า ถูกต้องครับ
แล้วจิกสเปิร์มตัวนั้นน่ะมาเจาะเข้ากับไข่แม่
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นต้องพร้อมทั้งคู่นะฮะจะให้ผู้หญิงพร้อมคนเดียวไม่ได้
อืม ใช่สามเดือนจ้ะ โอเคเริ่มเลยไหมอ่ะ
เริ่มเลยครับผม
มันคือตัวนี้ค่ะ
ตรง
รากปลาไหลเผือก
หรือตรงกัดอาลีนั่นเอง
ตรงกัดอาลีเป็นภาษามาเลเซียนะคะอันนี้บอกเลยงานวิจัยทั่วโลก
ครับรากปลาไหลเผือกครับ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยฉบับนะคะช่วยในเรื่องของการบำรุงสเปิร์มทั้งในแง่ของปริมาณรูปร่างและเปอร์เซ็นต์การวิ่งว่าย
อืม สำหรับคนที่ไม่เคยกินนะครับต้องบอกเลยครับว่าใจต้องถึงระดับหนึ่งเลยนะครับในการที่จะกินรากปลาไหลเผือกแต่ว่าผลที่ให้นะครับมันสุดยอดมากๆเลยนะครับเราได้รับรีวิวจาก
สุดยอดมาก แม่แม่พ่อพ่อ
พ่อพ่อแม่แม่ในเพจเยอะมากนะครับเป็นรีวิว
มีพ่อคนหนึ่งอยากรู้ไหมเขาไปตรวจสเปิร์มตอนแรกมี สามสี่ แสนเขาบอกว่าเขาตกใจเขาถามหมอว่าหมอรายงานชื่อผิดไหมเขาดูชื่อก่อนเลยอันดับแรก
อ่า ฮะ
นะอันนี้ให้ดูค่ะนี่รากมันเป็นนี้ แล้วจะบอกนะคะว่า ผลของมันน่ะอยู่ที่ความแก่ของราก
ครับ
บอกเลยค่ะว่ารากต้องห้าปีขึ้นไป
ครับ
นะคะแล้วรากที่พ่อๆในเพจได้กินอ่ะ สิบปีอัพนะคะ
สิบ สิบบ้างยี่สิบบ้างนะครับ
สิบบ้างยี่สิบบ้างนะคะสะสม
ต้องบอกนะครับว่า ไม่ใช่หาได้ทุกที่นะฮะ
ใช่
รากที่ดีต้องเป็นรากที่มีอายุนะครับแล้วก็รากที่ดีต้องเป็นรากที่เกิดจากธรรมชาติจริงๆนะครับ
ใช่ หลักการก็คือต้มค่ะ ต้มกับน้ำ แล้วมันก็จะกลายเป็นขวดนี้ จึง
น้ำผึ้งชันโรงตัวนี้ไม่ได้เหมือนน้ำผึ้งทั่วๆไปนะครับเพราะว่าน้ำผึ้งชันโรงเนี่ยเป็นสัตว์ที่เป็นสัตว์เฉพาะนะครับ
ใช่ค่ะ มันคือชันโรง พูดง่ายๆ
อ่าตัวชันโรงนั่นเอง
มันไม่ใช่ผึ้ง
ไม่มีเหล็กในเหมือนผึ้ง
ไม่มีเหล็กในเขาเรียกว่า stingless bee honey ค่ะแล้วก็มันจะกินเฉพาะเกสรดอกไม้
ใช่ครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อ่าอุ้ยครูก้อยมันเป็นฟองอ่ะ
คือมันมีฟองโฟมมันมีงานวิจัยเลยค่ะ อันนี้คือแสดงว่ามันมีโปรไบโอติก
อืม อ๋อ
ชั้นดีเลย
คือมีฟองนี่แปลว่าดีนะ
ใช่ค่ะคือมัน
นะครับเพราะว่าฟองมันคือโปรไบโอติกนะครับ
ไบโอติกที่ยังมีชีวิตอะค่ะอ่า
โอเคคราวนี้นะครับอย่างที่เราบอกนะครับว่าเจ้าตัวน้ำรากปลาไหลเผือกเนี่ยถ้ากินเปล่าๆรับรองคุณขมติดลิ้นเนี่ยนะฮะถ้าคุณแต่ถ้าคุณเจ๋งจริงนะคุณกินได้นะผมนับถือเลยนะ
นะคะ ไม่แต่ยังไงนะผู้ชันโรงคือคุณต้องต้องกิน เพราะมันก็เสริมภาวะเจริญพันธุ์และอย่างหนึ่งคือเขาเขาเรียกว่ามันช่วยในเรื่องของการเพิ่มน้ำเชื้อและเพิ่มการหลั่งอะ
เออ ถูกต้องครับแต่วันนี้เราผสมของดีเข้าไปอีกตัวนึงคือน้ำผึ้งชันโรงมันทำให้มันดื่มง่ายด้วยนะครับเอาละถ้าคุณมีทุนทรัพย์เยอะคุณก็ใส่เยอะ
สองช้อน
อ่าถ้าคุณทุนทรัพย์น้อยคุณก็ใส่น้อยหน่อย
คุณก็ย้ายใส่ ใส่ไปหายากนะบอกก่อน
อ่า ขอกินเปล่าๆเลยได้ไหม
อ่าลองชิมเปล่าๆดู เนี่ยมันดูแบบผู้หญิงกินด้วยนะตัวเนี้ย
สำหรับผมอร่อยนะ
มันจะเปรี้ยวๆหวานๆมันจะไม่ได้หวานแบบ
มันจะหวานอมเปรี้ยว
อืมโอเคคนแล้วพี่ก็ดื่มเลย ดื่มนิดๆอ่ะ
อืมนี่นะครับคือหน้าตาของรากปลาไหลเผือกผสมน้ำผึ้งชันโรงนะครับ
อืม หวานเจี๊ยบ
หวาน
เอาจริงเอาจริง
<laughs> ขมอะขม
ขมโอเค แต่ต้องกิน
อ่าขม
แล้วก็ภรรยาที่ดีนะคะ แนะนำว่าทำเป็นขวดๆแบบนี้ผสมน้ำผึ้งชันโรงเรียบร้อย แล้วก็แช่ตู้เย็นเอาไว้ แล้วก็สามีก็ดื่มเลยค่ะ วันละขวด
ขวดไปเอาจากไหนอะขวดแบบเนี้ย
ขวดน้ำหัวปีของแม่เองจ้า
อ๋อขวดน้ำหัวปลี
เช้ายังไม่จบ
อืม
คุณก็ต้องกินไลโคปีน
ครับ
พ่อพ่อพ่อรู้ดีว่าไลโคปีนเพิ่มจำนวนอสุจิได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ไลโคปีนที่เราเคยได้ยินจากมะเขือเทศนะอ่า
มะเขือเทศแต่ถ้าพ่อจะกินให้มันได้ปริมาณนะคุณต้องกินเป็นสามสิบลูกเลยนะ
ครับ
คุณไหวไหม
ไม่ไหวครับผมไม่ใช่กระต่าย
ไม่ไหว เอาสูตรเอ้ยอะไรกระต่ายอะไรกินมะเขือเทศ
แล้วตัวอะไรกินมะเขือเทศ
เต่าปะ
เต่าผมไม่ใช่เต่า
ไม่รู้ ง่ายๆเลยคุณไปซื้อไอ้น้ำมะเขือเทศมา ติดบ้านแล้วก็คุณก็จัดเจ้าตัวเพียวเลสเอาไว้เพราะตัวเนี้ยมีไลโคปีนแน่นมากแล้วก็ให้คุณพ่อเนี่ยกินวันละสองช้อน
ฮะ อืม ครับ อืม น้ำมะเขือเทศนะครับเทลงไป
โอเค วันละแก้วสองแก้วได้เลย
โอ้จำได้เลยตอนตอนทำเมดาคราวแรกอ่ะกินทุกวันเลยเนาะ
กินจนผิวเป็นแบบ
เปล่ง
สีชมพูเลยอ่ะ แก้มเป็นสีชมพูเลย แต่ของพี่เจมมาครูก้อยปั่นมะเขือเทศจริงด้วย
ไม่ใช่เป็นสีชมพูเฉพาะแก้มนะ
ฮะ เลือดเป็นสีแดงเลย
เลือดด้วยอ่า
นี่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 ผงผักมาดูเลย ตัวนี้แหละ มันคือตัวช่วยอย่างดีเลยค่ะ เพราะบางทีเราไม่มีเวลาปั่นผักจริงใช่ไหมล่ะ นี่ให้ดู
ของดีๆนะเนี่ย
นี่นะ อัดเข้าไป
ของดีๆทั้งนั้นเลย
อ่านเข้าไปเลยอย่างเงี้ยปึ้งเรียบร้อยอ่ะ กินเลยค่ะ
ว้าเดี๋ยวก่อนสิ
นี่ก่อนนี่ก่อน
ปั่นกัน
ปั่นปั่นปั่น
แก้วนี้ถ้าเกิดเราไปหาผลไม้รากไม้เองเนี่ย ใช้ผลไม้เยอะไหมฮะ
คุณต้องมาเข้าเข้าป่าชายป่าหายไปสองวัน
อ๋อเพราะว่ามันใช้ผลไม้หลายอย่าง
อันนี้มันเท่ากับผลไม้สีแดงเป็นกระบุงเลยนะคุณ
อ่าเพราะว่าเพียวเรสเนี่ยมันประกอบด้วยทั้งทับทิมแครอทนะครับบีทรูทมะเขือเทศแล้วก็อะไรฮะ
มะเขือเทศ มันให้สาร antioxidant สูงโดยเฉพาะไลโคปีนพูดแล้วก็อยากกินอาปะจัด นี่ค่ะ วันละหนึ่งแก้ว หรือสองแก้วได้เลยบอกเลยบ้านนี้สองแก้วนะจ๊ะ
อร่อย
อืม
คือมันอร่อยด้วยตัวมะเขือเทศอยู่แล้วแล้วก็ผสมกับตัวเจ้าผงเพียวเรสเข้าไปอีก
แม่ชอบ พิเรสอ่ะมันยิ่งแบบมีความอร่อยของผักพืชผักสีแดงอ่าโอเค
คือดีคือดี
ถ้าบางคนที่แบบ ต้องกินอกไก่บ้างปลาบ้างอะไรบางทีมันก็ไม่ไหวนะมานี่เลย
โอ้โหนี่อยากเล่าประสบการณ์กินอกไก่นะผมเนี่ยเคยกินอกไก่พยายามจะกินนะ
อืม
วันหนึ่งกินครึ่งโลโลนึงเนี่ย
ไม่ไหวไม่ไหว
ทำได้ประมาณสักสี่วันเกิดความเครียด
อืม
นำอกไก่ทั้งหมดที่มี โยโยโยใส่ถังขยะ
หรอไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วโว้ยเลยฮะถามแม่ก้อยเลยว่ามันมีอะไรที่มันง่ายกว่านั้นไหม
คือป๊าป๊าอยู่กับใครไว้ไม่รู้ตัว
เออ
<laughs> นี่เฟอร์ต้าเขาทำมาให้ผู้ชายมีบุตรยากมันเป็นเวย์โปรตีนปกติกินอยู่แล้วถูกไหมคะแต่มันผสมถั่งเช่าพ่อ
ครับผม ใช่ครับ อ๋อ
ผสมถั่งเช่าผสมเห็ดหลินจือผสมกระชายดำ
ครับ อืม
ผสมสารสกัดจากหอยนางรมผสมซิงค์ผสมโคเอนไซม์คิวเทนทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ที่มีงานวิจัยเกี่ยวข้องกับการบำรุงสเปิร์มแม่จัดให้จ้ะมาพ่อกินวันละสองซอง
หนึ่งซองเนี่ยจะให้สารอาหารโปรตีนถึง
ยี่สิบห้ากรัมค่ะ
ยี่สิบห้ากรัมด้วยกันโอ้โห
โอ้
ยี่สิบห้ากรัมถ้าเป็นกินอกไก่นี่ร้อยกว่ากรัมนะ
ร้อยกว่ากรัมใช่
ร้อยกว่ากรัมโอ้โห
ใช่ให้พ่อกินวันละสองซองเนี่ย
คือผู้ชายร่างบึกบึนอย่างเงี้ยกินอกไก่สองร้อยกรัมนี่ก็อิ่มมากนะอืม
อิ่มมากก็นี่คุณกินสองซอง maintain นะ
มันแน่นอ่ะโอเค
อ่านะคะมันเป็นรส dark chocolate ซึ่ง
อ่ะสองซองสบาย
dark chocolate เนี่ยช่วยบำรุงน้ำเชื้อด้วย
ครับ
อ่ะปกติพี่เจมส์เขาจะกินแบบผสมกับน้ำเปล่าแหละอ่ะ
เฟอร์ต้านะครับสังเกตได้ง่ายเลยนะครับที่ซองเนี่ยจะเป็นรูปตัว ลูกออสแข็งแรง
เฟอร์ต้าแปลว่า
Father นะครับ
father นะคะ
ตัวลูกออสแข็งแรง
อ่ะเติมน้ำให้ก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เรียบร้อยง่ายๆนะคะของผู้ชาย ไม่มีน้ำตาลนะคะตัวนี้
ปิดฝาแน่นนะครับแล้วก็เช็ค
ฝา เช็ค ช่วยนะ
ไม่เป็นไรครับผมถนัด
ช่วยช่วยเขย่า
ผมถนัดเช็ค
ช่วย อันนี้ป๊าป๊าก็จะกินตอนช่วงเวลาแล้วแต่เลยบ่ายก็ได้เย็นก็ได้วันละสองซอง
นะครับเฟอร์ต้ารส dark chocolate นะครับกินแล้วจะได้ความรู้สึกของช็อกโกแลตเข้มข้นนะครับ
อืม เยี่ยม
อันนี้อร่อยจริง อันนี้อร่อยจริง
มันไม่ใช่แค่อร่อยมันสเปิร์มคุณก็จะดีอย่างเห็นได้ชัดบอกเลย
นะครับหลังจากที่มีบททดสอบอันนี้ให้เรา อันนี้ก็เป็นของปลอบใจแล้วกันอ่า
ใช่ของปลอบใจตอนตอนบ่ายๆแต่อย่างนี้ค่ะผู้ชายเขาจะต้องกินอาหารบำรุงสเปิร์มอีกอย่างหนึ่งก็คือกล้วยหอมวันละหนึ่งถึงสอง
มันนั่นนะ
สองใบ
อืม
นะคะเพราะว่ามันช่วยในเรื่องของเพิ่มพลังงานให้สเปิร์ม
ครับผม
แล้วก็เขาก็จะต้องกินเจ้าตัวนี้ค่ะเมล็ดฟักทองนี่เลย
เมล็ดฟักทองนะครับเพียวซีด
เพียวซีดเมล็ดฟักทองวันละหนึ่งกำมือเพราะว่า zinc มันเยอะมากและตัวนี้งานวิจัยบอกเลยว่าช่วยในเรื่องของลดภาวะเป็นหมันค่ะ
อืม ใช่แล้ว
ทำให้สเปิร์มเพิ่มอัตราการปฏิสนธิอ่ะเดี๋ยวเทใส่มือให้ดู ให้กินหนึ่งกำมือแบบนี้นะคะใครมือใหญ่ก็เยอะหน่อยนะคะเนี่ยเออก็หยิบกินวันละหนึ่งกำมือ บางทีก็ใส่ถุงเล็กๆไปให้เวลาเขาแบบออกไปทำงานอะ
เอามาแล้ว
อะไรได้วันไหนอยู่บ้านก็จะปั่นโปรตีนให้เขาเลยเหมือนลอกสูตรเนี่ยสูตรครูก้อยบำรุงสามีทำแบบนี้นะทุกอย่างรวมกัน everything jingle bell แล้วก็ให้กินแทนมื้อเย็น
เออง่ายดีนะ
เพราะว่าคุมน้ำหนักด้วย
อ่ะ
ป้าใส่เข้าไปเลยอันนี้โปรตีนอีกซองหนึ่งนะจะกินแบบนี้อ่าแล้วก็นมอัลมอนด์แล้วก็เดี๋ยวขอนมแพะด้วยนมอัลมอนด์กล่องหนึ่งอันนี้มื้อเย็นนะคะไม่ให้กินข้าวเย็นนะคะให้กินโปรตีนแทน
แล้วก็นมแพะก็ต้องเป็นเกรดนี้นะครับ
นมแพะคัดเกรดค่ะ
ต้องเป็นเกรดนี้เท่านั้น
โอเคป้าใส่มาเลยอืมคือจริงนมแพะมันเป็นของบำรุงของคุณแม่แต่ว่าคุณพ่อบ้านนี้ก็ให้ดื่มเหมือนกันเด็กน้อยก็ดื่มนะคะนมแพะเนี่ยโอ้น่ากินนี่นะคะมันก็ได้โปรตีนจากนมด้วยนะเสร็จป้าก็ใส่เจ้าตัวนี่เลยใส่เข้าไปอันนี้ซองที่สองแล้วนะกินเป็นมื้อเย็นนะอืมแทนมื้อเย็นไปเลยถ้ายังไม่อิ่มนะก็ซัดไข่ไปอีกสี่ใบเป็นสมูทตี้อ่ะ
อืม
banana smoothie อ่ะ
อืม
อืม
โอ้นี่ทำขายได้เลยนะ
นี่แหละทำให้สามีกินแบบนี้อ่ะโอเคเรียบร้อยน่ากินมากบอกเลยนี่นะคะมื้อเย็นแล้วก็ถ้ายังไม่อิ่มก็ซัดไข่ต้มไปนะหอมมาชิมเลยอืม
อืม
ครบเลยนะอันนี้คือครบนะ
รสชาติเหมือนแบบพวกสมูทตี้
ย้ำอีกทีนะคะก็มีโปรตีนเฟอร์ต้ามีกล้วยหอมหนึ่งใบแล้วก็มี
เมล็ดฟักทองนะครับ
เมล็ดฟักทองหนึ่งกำมือแล้วก็มีนมแพะนมอัลมอนด์
ครับปั่นผสมลงไปเลย
ก็จะได้ จบสูตรนี้คือจบไปเลยอันนี้คือเป็นมื้อเย็นละ
อืม
อ่ะยังมีอะไรอีกไหมคะพี่เจมส์แค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วนะ
ครับ
ก่อนนอนกินน้ำอะไรคะ
ก่อนนอนแน่นอนครับ
แหมนี่เปิดเลย
ก็ต้องดื่มอินทผลัมนะครับตอนนี้สะดวกนะครับมีมาเป็นแบบนี้เลยกระป๋อง
เยี่ยมเลย
มาจากผลสดๆนะครับไม่ได้ใช้
คั้นผลสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผู้หญิงทานได้นะ
นะครับ พรีเซนเตอร์หล่อด้วยที่สำคัญ
ไหนขอดูหน่อยดิ
นี่นี่รูปนี้ถ่ายเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองนะ
อาทิตย์ที่แล้วเหรอ
อืมอาทิตย์ที่แล้วของปีปี สองพันห้ ร้อยสี่สิบเอ็ด
เพิ่มเพิ่มน้ำเชื้อ
น้ำอินทผลัม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
หลายหลายคนอาจจะแบบเคยชินกับการรินเหล้ารินเบียร์แบบนี้นะฮะ ลองเปลี่ยนมาเป็นรินอินทผลัมดู
น้ำอินทผลัมนะคะ ดื่มก่อนนอนไปเลยค่ะ หลับสบายอืม
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยจริงนะครับ แล้วไม่ต้องกลัวความหวานนะครับ
Low จี ไอ ค่ะ เป็นผลไม้ Low จี ไอ นะคะ แล้วก็ลดระดับน้ำตาลในเลือดด้วย อืมเยี่ยม
ความหวานของอินทผลัมเป็นความหวานที่ดีฮะไม่
ความหวานดี ความหวานมีประโยชน์นะคะ
ส่งผลต่อผู้ป่วยเบาหวาน
ถูกค่ะ โอเค เดี๋ยวสรุปให้นะคะ จากตอนเช้าตื่นปุ๊บดื่มน้ำเปล่าก่อน แล้วก็ตามด้วยรากปลาไหลเผือกบวกน้ำผึ้งชันโรง ดื่มวันละหนึ่งแก้วนะคะ ลงมาปุ๊บนะคะ ก็เตรียมทานผักสีแดงที่ให้ไลโคปีนสูงนี่เพียวเรส
ครับผม อืม
ชงกับน้ำมะเขือเทศใส่เพียวเรสสองช้อน
อืม
น้ำมะเขือเทศหนึ่งกล่อง ดื่ม
อืม
โอเคนะคะ เสร็จ แล้วคุณก็รับประทานอาหารนะคะ ซึ่งในมื้ออาหารแต่ละวันเนี่ยคุณกินไข่ให้ได้ สองถึงสี่ ฟอง
ถูกต้องครับ
ขึ้นกับน้ำหนักตัว
ครับ
นะคะ แล้วตอนบ่ายพ่อก็กินอะไรคะ
โปรตีนครับเฟอร์ต้าครับ
โปรตีน
เวย์โปรตีนผสมถั่งเช่าและมัลติวิตามิน
เฟอร์ต้า ถูกครับ พ่อกินวันละกี่ซองครับ
สองซองขึ้นไปครับ
สองซองขึ้นไปนะครับอ่าสองซอง จะชงกับน้ำเปล่าก็ได้ และมื้อเย็นให้กินแทนมื้ออาหารไปเลย
ครับผม
นะคะก็มา mix กับอะไรคะ
นี่เลยครับ เมล็ดฟักทองนะครับ
อะไรอีกคะ
นมอัลมอนด์ นมแพะ แล้วก็กล้วยนะครับ แล้วก็เฟอร์ต้าหนึ่งซองครับ
โอเค ก็กินแทนมื้อเย็นไปเลย แล้วก็ตอนก่อนนอนค่ะ เหลือท้องไว้นิดนึง
อย่าลืมนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ สำหรับน้ำอินทผลัมนะครับเพียวแฮเว่นเลย
โอเคมีสารซีทูลีนสูงเยี่ยม ทำปฏิบัติตัวแบบนี้ง่ายไหมคะ
ง่ายมากครับ
แต่ว่าภรรยาต้อง support นะ
ถูกต้องครับช่วยกันทั้งคู่
ต้องหยิบต้องจับต้องเตรียมมานะจ๊ะจ้าเด็กจ๋าเด็กอยากได้น้องมาก ไม่ได้มาไหมลูก โอเค เด็กมาแล้ว เมื่อกี้ป๊าป๊าเป็นไงคะ ไหวไหมคะแบบนี้
สบายมากๆเลยครับ ถ้าบำรุงแค่นี้เนี่ย เรื่องอื่นๆยากกว่านี้ก็ทำมาแล้ว
ทำมาแล้วนะคะ อะไรลูก ไข่ไก่
ไข่ไก่ครับ
สามเดือนแบบนี้นะคะ แล้วภรรยาไปเก็บไข่แล้วสามีไปเก็บสเปิร์มนะคะ ก็ขอให้สมหวังโชคดีกันทุกคนเลยนะ โอเคค่ะ
ขอให้แจ็คพอตทุกคนเลยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไม่นะบ๊ายบายเร็ว บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ไม่ได้อยากได้น้องไหมลูกป๊าป๊ากินอะไรอ่ะป๊าป๊ากินอะไรอ่ะ โปรตีนเฟอร์
อร่อย อร่อยมาก
อันนี้อะไรคะ อันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อติดตามสาระดีๆที่เพจ Baby and Mom นะคะ